ผมนายวรากร กันสกุลนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแม่แบบของหน้า blogger ของเราเองนะครับ อย่างแรกครับให้เราเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ ตาม ด้านบนที่ผมได้ทำการล็อกอินเข้าไว้อยู่นะครับคือเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า blogger แล้วก็เข้าลิงก์ blogger blogger .com นะครับ หรือ .com นะครับ ครับผมเมื่อเราเข้าสู่หน้าตาแบบผมแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ก็คือเราจะ ครั้งที่แล้วผมได้สอนเกี่ยวกับการสร้างบล็อกไว้นะครับ ครับผมทีนี้เราก็จะทำการ เข้าไปดูแลระบบบล็อกของเราเองนะครับ ครับกดคลิกที่ชื่อบล็อกของเราได้เลยครับ คลิกที่ชื่อบล็อกของเราได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำสี่เหลี่ยมไว้นะครับ กดไปครับผม ครับผมเมื่อกดไปครับเราก็จะเห็น การตั้งค่าในส่วนของบล็อกเรานะครับ ให้เราหันมาทางด้านซ้ายมือเราครับ หรือเราดูมาทางด้านซ้ายมือครับ ในส่วนนี้ครับที่ผมทำการ select หรือวงกลมไว้นะครับ ก็คือทางนี้ครับ ให้เราทำการเปลี่ยนให้เลือกในหัวข้อของแม่แบบครับผม ครับผมตามที่ผมชี้เลยนะครับ แม่แบบครับ ครับเมื่อเราเลือกแม่แบบแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นทางด้านขวามือเราก็จะเปลี่ยนตรงหน้าตาไปนะครับ ในส่วนนี้ครับคือการแก้ไขในส่วนของหน้าแม่แบบครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเห็นปุ่มสีส้มๆไหมครับ ก็จะมีการว่ากำหนดค่าครับ เมื่อกำหนดค่าใช่ไหมครับ เราก็แค่กดคลิกเป็นหนึ่งทีครับ เพื่อที่ทำการเข้าสู่ในการเครื่องมือใช้ในส่วน ของการกำหนดแม่แบบครับ ครับผม อย่างแรกที่เราเห็นเลยครับ ก็คือเครื่องมือการออกแบบเทมเพลต blogger นะครับ ก็คือในส่วนนี้เราสามารถที่จะ ทำการเปลี่ยนส่วนของพื้นหลังได้ เปลี่ยนของรูปแบบความกว้างของข้อความได้ นะครับความกว้างเปลี่ยนแบบได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ แล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มเกี่ยวกับการ เปลี่ยนในส่วนของเทมเพลตนะครับ ให้เรา สังเกตทางด้านบนดีๆนะครับ ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ครับ ก็คือเป็นการแก้ไขในส่วนของเทมเพลตครับ ต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะ มาดูว่าเราจะเลือกเทมเพลตแบบไหนได้ มีรูปแบบแบบง่าย มีมุมมองแบบ dynamic มีหน้าต่างรูปภาพ แล้วก็บริษัทดีจำกัดอย่างนี้ครับผม ต่อไปครับ อย่างแรกคือผมต้องการเปลี่ยนเทมเพลตให้ไปอยู่ในส่วนของหน้าต่างรูปแบบใช่ไหมครับ ก็สามารถคลิกที่หน้าต่างรูปแบบของเราก็คือจะเป็นหน้าต่างรูปภาพนะครับเรากดเข้าไปดูครับ ครับ ตรงส่วนด้านล่างครับที่เป็นบล็อกของเราครับ ก็จะทำการเปลี่ยนลงไปด้วยครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบไปครับ ครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกส่วนของที่ตัว blogger ได้กำหนดมาให้ครับในที่นี้ผมมีอยู่3อันใช่ไหมครับ ก็ลองเลือกที่3นะครับ ครับผม สวยเลยอันนี้ครับ คือการเปลี่ยนแม่แบบในส่วนของเทมเพลตนะครับ ต่อไปครับ ให้เรามาทางดูทางด้านบนด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าพื้นหลังอยู่ใช่ไหมครับ ครับผมต่อไปครับเราลองกดดูครับ มันก็ทางด้านขวามือก็จะมี ภาพพื้นหลังกับ ธีมสีหลักครับผมทางนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้นะครับ เพียงแค่กดตรง drop bar เนี่ยครับ มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกว่าเราต้องการเป็นแบบภาพแบบไหน หรือจะอัปโหลดภาพของเราเองขึ้นไปในตรงนี้ผมขอเลือกรูปแบบภาพนะครับ ต่อไปเราสามารถเลือกทางด้าน ตรง ก็เลือกรูปภาพพื้นหลังนะครับมันจะมีหัวข้อย่อลงมาครับ เป็นแบบศิลปะนามธรรมนามธรรมะนานธรรม แล้วก็ ธุรกิจเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาเลือกในส่วนของศิลปะดูครับ นี่ครับก็จะมีรูปแบบใหม่ ๆ เข้ามาครับ จากตามที่เราต้องการชอบเราชอบได้เลยครับ ครับผมของผมนี่ ขอลองเลือกดูก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบไปครับ ในส่วนนี้นะครับ หรือ ไม่ก็ลองเลือกธรรมชาติดูก็ได้ครับ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปอีก ผมชอบแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เรากดสิ้นสุดนะครับ ในส่วนด้านล่างครับ จะมีคำว่าสิ้นสุดอยู่ เสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ก็จะเสร็จสิ้นในส่วนในการเลือกภาพพื้นหลังครับ แล้วก็เรามาดูตรงธีมหลักบ้างครับ ธีมหลักก็หมายความว่าจะเปลี่ยนธีมสีของบล็อกของคุณไปที่แถบขั้นสูงเพื่อกำหนดค่าสีสำหรับองค์ประกอบต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหัวข้อถัดไปนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้นะครับ จะมีธีมส่วนธีมแนะนำอยู่ครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบธีมแนะนำเราสามารถที่จะกด drop bar ทางด้านธีมสีหลักได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกกำหนดค่าสีนะครับ ในหน้าที่นี้ผมชอบ ตามสีเป็นสีธีมที่แนะนำนะครับ เป็นสีส้มครับ จะสังเกตดีๆครับ การภาพแสดงตัวอย่างตรงชื่อตรงข้อบทความของเราหรือตรงข้อความของเรานะครับ จะมีการเปลี่ยนสีไปนะครับ ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินอยู่ใช่ไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มให้เราเห็นนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ในด้านซ้ายบนนะครับ จะมีการปรับขนาดความกว้างนะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดความกว้างได้นะครับ ก็คือลองกดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะมี ทางด้านขวามือก็จะมีการตั้งค่าทั้งบล็อกครับแล้วนี่คือระดับเป็นพิกเซลนะครับในส่วนของความกว้างของบล็อกนะครับ เดี๋ยวลองกำหนดค่าดูครับ ต้องการขยายประมาณสัก 1,100 ครับผมก็จะเห็นสังเกตดีๆนะครับ ความกว้างของบล็อกนี้ก็จะเพิ่มขึ้น แต่เดิมมันมีความกว้างแค่960 กว่าๆนะฮะ เราลองรีเซ็ตค่าดูก็ได้ครับตรงส่วนรีเซ็ตค่านะครับถ้าเราเกิดทำการ ผิดพลาดหรือสร้างขนาดใหญ่เกินไปเราสามารถที่จะกดรีเซ็ตค่าได้นะครับหรืออย่างผมเนี่ยผมจำค่าเริ่มต้นตรงส่วนนี้ไม่ได้ ก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนได้นะครับแค่กดตรงนี้ครับจะเป็นการรีเซ็ตค่าความกว้างค่าเริ่มต้นของแม่แบบนะครับเนี่ยครับ960นี่ครับก็จะเข้าสู่การตั้งค่า ให้เป็นรูปแบบเดิมครับ ครับในที่นี้แล้วแต่ บุคคลที่ชอบนะครับบุคคลที่ชอบนะครับ ลองมาดูในแถบข้างขวาดูนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ ลองสังเกตครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ทางด้านขวามือของเราก็จะเพิ่มขึ้นตรงเกี่ยวกับของฉันนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมีความกว้างเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เช่นเคยครับ เราสามารถที่จะกดรีเซ็ตค่าความกว้างได้เลยนะครับ ครับลองรีเซ็ตค่าทุกอย่างก็จะกลับไปเหมือนเดิมครับ ทางนี้ผมไม่ต้องการเปลี่ยนใช่ไหมครับผมก็ข้ามไปในส่วนนี้ครับต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของด้านซ้ายบนนะครับเป็นเมนูรูปแบบนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบ ของตัวเทมเพลตเราได้นะครับลองกดเข้าไปครับ นี่ครับคือรูปแบบทางด้านการแสดงตัวอย่างของด้านล่างนะครับ นี่ครับคือรูปแบบของผมนะครับที่ผมได้ ทำ ที่ผมได้เลือกไว้ครับหรือตัวบล็อกได้เลือกไว้ครับเราสามารถที่จะกำหนดการออกแบบเนื้อหาได้นะครับแล้วก็ส่วนการออกแบบส่วนท้ายได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการ ออกแบบเนื้อหาเนื้อความนะครับเราสามารถที่จะออกแบบเราได้นะครับก็คืออย่างเช่นผมต้องการออกแบบไป เนื้อความไปทางด้าน เมนูไปทางด้านเกี่ยวกับไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ครับผมตรงส่วนด้านล่างครับก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของเราไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือตอนแรกบทความบล็อกเนี่ยจะอยู่ทางขวา อยู่ทางซ้ายนะครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปทางขวาแล้วก็เกี่ยวกับฉันนะครับจะอยู่ทางขวาแล้วก็ย้ายมาทางด้านซ้ายมือเราที่เราเห็นนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับเรามาดูส่วนของการออกแบบ ส่วนท้ายดูนะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะมาดูการแสดงรูปแบบส่วนท้ายได้นะครับอย่างเช่นผมต้องการในการออกแบบส่วนท้ายเป็นอันแรกนะครับ ครับผมก็ลองมาดูข้างล่างก็จะเป็นการแสดงที่มานี่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็หมายความว่า ผมยังไม่ได้มีทำการใส่พิมพ์หรือข้อความหรือการแก้ไขลงไปนะครับ ครับอย่างแรกผมก็จะเปลี่ยนเป็นกลับเป็นที่เดิมนะครับ เปลี่ยนกลับที่เดิมคืออันนี้กับอันนี้ครับผม เพราะผมไม่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของรูปแบบ แต่ท่านผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่ ลุคสไตล์ของท่านผู้ชมเองครับ ที่ต้องการทำบล็อกส่วนตัวของท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นรูปแบบขั้นสูงนะครับ รูปแบบขั้นสูงนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกตัวอักษรนะครับ หรือตัว ข้อความของเรานะครับลองกดเข้าไปดูครับ ครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีหัวข้อของข้อความของหน้าเว็บนะครับ หรือหน้าบล็อกของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็มีแบบอักษรนะครับ มีสีตัวอักษรด้วยนะครับ ครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนจากตัวสีอักษรนะครับ เปลี่ยนเป็นสีส้มสีส้มเข้มขึ้น ถ้าสังเกตสมมติผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมวงกลมไว้ ครับ แล้วลองมาสังเกตทางด้านแสดงตัวอย่างครับ ข้อความในส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับ นี่ครับ ตรงบทความนะถ้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ครับ แต่ถ้า ผมใส่ข้อความไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวอักษรข้อความที่เราได้พิมพ์ลงไปในบล็อกนะครับ แล้วก็นี่ครับอย่างเช่นสมัครสมาชิกนะครับบทความก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็ ทางด้านขวามือเหมือนกันครับ ในเช่น ตรงนี้ผม ในตัวโปรไฟล์ผมนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวสีอักษรด้วยครับ ครับ อย่างแรกครับ ถ้าผมไม่ต้องการที่จะเปลี่ยน หรือยังไงเราสามารถที่จะ ล้างการเปลี่ยนขั้นสูงได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมต้องการล้างค่าให้เป็นอย่างเดิมนะครับ ก็ ข้อความก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ จากสีส้มก็สีขาวเดิมครับ ต่อไปครับ เรามาดูเรื่องแบบอักษรบ้างครับ ในแบบอักษรนี้เราสามารถที่จะ เพิ่มอักษร ดูตัวอักษรที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ข้อความทางด้านล่างก็ที่เป็นแสดงตัวอย่างครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับ เปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบที่ผมได้เลือกครับ นะครับผม ถ้าเราไม่ต้องการเหมือนเดิมครับ เราสามารถที่กดล้างการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ครับผมก็ทำการล้างการเปลี่ยนแปลง ส่วนการล้างการเปลี่ยนแปลงขั้นสูงนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแค่อันใดอันหนึ่งเนี่ยครับ แล้วเราต้องการล้างทั้งหมดล้างแค่อันเดียวนะครับ ให้เราเลือก แบบเดิมนะครับ แต่ถ้าเรากดล้างการเปลี่ยนแปลงก็จะทำการเปลี่ยนทั้งหมดเลยไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของพื้นหลังได้นะครับในเวอร์ชันสูงนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแบบพื้นหลังส่วนนอกพื้นหลังส่วนหัวพื้นหลังบทความได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ต่างๆเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับจะมีกรอบ บอกในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงของค่าอื่นๆนะครับ มีชื่อบล็อกครับมีส่วนของบทความครับบทความของเทคไอของแท็บแล้วก็พื้นหลังของแท็บ ส่วนหัวครับมีส่วน หัวเรื่องนะครับเป็นหัวเรื่องแล้วก็ส่วนหัวของวันที่ครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เกือบหมดเลยนะครับ เป็น รูปแบบของบล็อกนะครับ คือเราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการแก้ไขต่างๆนะครับเราสามารถที่จะแก้ไข แบบง่ายๆโดยทาง blogger เนี่ยมันจะมีตัว เครื่องมือให้เราอยู่แล้วไม่จำเป็นที่เราต้องรู้เกี่ยวกับ ภาษาทางการเขียนเว็บไซต์นะครับอย่างเช่น HTML CSS และ Java นะครับเราสามารถที่จะ เข้าไปดูได้เลยครับแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับในส่วนนี้ ครับผม แล้วสมมุติถ้าใครต้องการเพิ่ม CSS ที่เรากำหนดเองเราก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้นะครับ ครับผม ทั้งนี้ครับ ผมก็ขอจบในการเปลี่ยนแม่แบบนะครับ เมื่อเราทำการเสร็จแล้วนะครับก็คืออย่างแรกนะครับ ไม่อย่างแรกครับคือแบบว่า เราทำการเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับให้กดตรงปุ่มทางด้านขวามือด้วยนะครับเกี่ยวกับการใช้บล็อก นะครับ คือเมื่อเราทำการเสร็จสิ้นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง หน้าแบบของเทมเพลตหรือ พื้นหลังของเทมเพลตเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดใช้กับบล็อกด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการ เซฟว่าเราต้องการ ใช้แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดถึงเราจะไม่มีพื้นฐานก็เถอะ ประมาณนี้ครับ ก็คือในส่วนนี้ครับผมก็ขอจบในการ เปลี่ยนแปลงในส่วนของการออกแบบแม่แบบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังสนใจอยู่สามารถที่จะดูอ่านเนื้อหาของผม และ สามารถติดตามเนื้อหาของผมได้ใน ส่วน เนื้อหาต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ